ขวัญ อุษามณี เดือดจนฟาดเจ็บ หลังเจอคำพูดแม่แตงโม จากที่ทราบกันดีว่าคุณแม่ของแตงโม พนิดา ศิริยุทธโยธิน โดนทัวร์ลงอย่างหนักหลังจากออกมาให้สัมภาษณ์ให้อภัยไฮโซปอและโรเบิร์ต 100% หลังจากที่มาขอขมาและขอเป็นลูก พร้อมจะดูแลแม่แทนแตงโม ทั้งนี้ก็มีประเด็นเรื่องเงินเยียวยา 30 ล้านบาทด้วย ดราม่าต่างๆนี้คุณแม่ก็ได้เปิดใจไว้ว่า คุณแม่ไม่สนใจค่ะ ใครก็ว่าคุณแม่ได้ คุณแม่ดังขึ้นมาแล้วไง แม่ดาราถ้าลูกไม่ตาย คุณแม่ก็ยังไม่ดังหรอก พอมีลูกเป็นดาราไปไหนคนก็จำได้ ไปตามห้างคนก็ขอถ่ายรูปเต็มไปหมด ปล่อยผ่านใครด่าเราได้อย่าไปสนใจ ซึ่งงานนี้ซุปตาสาวเบอร์ต้นอย่างขวัญ อุษามณี ไวทยานนท์ถึงกับเดือดปรี๊ดโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวระบุข้อความว่า ไม่ตายพูดแบบนี้ออกมาสำหรับคนเป็นแม่ไม่รู้สึกอะไรกับคำคำนี้เลยเหรอคุณ ผิดมนุษย์ คนไร้หัวใจ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ